อ้อนอะไรมาอ้วนอ้อนอะไรฮะอ้อนอะไร จะเอาอะไรเนี่ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะฮะตอนนี้เป็นเวลาก็ 10 โมงแล้วนะฮะ วันนี้จะปล่อยคลิป unbox นะแต่คือว่าอาจจะลงคลิปนี้ก็คงจะปล่อยคลิปไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบนะฮะ เฮียคิดว่าวันนี้อยากจะประกอบไนติงเกลเลย จากคลิปต่อเนื่องนะฮะแต่ วันนี้อากาศก็เกือบจะสดใสนะฮะแต่แดดไม่มีปะโทยอดผู้ติดเชื้อนะครับผมวันนี้แบบบอกไว้เลยว่า เหนื่อยใจจริงๆและเป็นห่วงประเทศไทยมากๆและเป็นห่วงตัวกูด้วยนะฮะโอ้ยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ออกไปหาข้าวกินแล้วก็เดี๋ยวไปหาซื้ออุปกรณ์อยากจะ ต่อไนติงเกลแบบพื้นขาวๆดูนะฮะไปหาซื้อกระดาษ แผ่นใหญ่ๆดีกว่ากระดาษสีขาวไม่รู้ว่าร้านปิดหรือเปล่านะครับวันนี้วันเกิดใครครับ Have a good day นะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับใครเกิดวันนี้ก็ ปราศจากโรคโควิดนะครับผมแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับมีชีวิตที่สดใสนะครับผมเป็นไงนี่อวยพรกันแต่เช้าแต่เมื่อกี้บ่นรัฐบาลนิดหน่อย <laughs> อ่ะโอเคขออนุญาต ไปแปรงฟันแล้วก็ออกไปหาซื้อของแล้วก็ ซื้อกระดาษไม่รู้จะร้านจะเปิดหรือเปล่าร้านพวกศึกษาภัณฑ์พวกอะไรเงี้ยนะห้างมันปิดอยู่แล้วนะไป
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
โอ้โห นี่เป็นช่วงเคอร์ฟิวหรือช่วงอะไรเนี่ยรถติดมากเลยทุกคนและอีกอย่างนะผมขับรถวนแถวโชคชัยแถว วังหินเนี่ยร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนเนี่ย ไม่มีเลยงงมากอะไรกันเนี่ยนะฮะขับรถวนไปวนมาหาไม่มีเลยแล้วคือโอ้โหรถติดมาก แล้วมีที่ขายก็คือมีแต่ร้านอาหารเท่านั้นเองนะฮะ มันเดือดร้อนจริงๆนะฮะหาอะไรก็ไม่มีร้านรวงเนี่ย ธุรกิจนะปิดกันเพียบเลยนะครับผมก็อย่างว่าครับผม work from home ด้วยแต่คือว่าคนทำธุรกิจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ได้รับผลกระทบกันหมดนะวันนี้จะประกอบตัวไนติงเกลแล้วก็ไม่รู้ว่าช่วงบ่ายนี้จะต้องมีเข้าออฟฟิศหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูแต่อาจจะต้องเข้าไปเพราะว่ามีไป เหมือนจะต้องไปเอาของนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ตอนนี้ขออนุญาตหาร้านกาแฟกินนิดนึงนะครับผมซื้อกาแฟแล้วก็ หากระดาษอยากได้กระดาษ A2 สักสีขาวหน่อยฮะหายากเหลือเกินนะทุกคน
A few moments later.
หมู
ครับ
ใส่กล่องครับ
ครับผม เอาแบบไหนครับผมไส้หมด
เนื้อหนังไข่พิเศษ
เนื้อหนังไข่พิเศษ
ไม่รู้จะกินอะไรกินข้าวขาหมูแล้วกันเนี่ยข้างทางเนี่ยง่ายๆเลยนะ นี่มีกาแฟอยู่ฝั่งนี้ไปซื้อกาแฟกินดีกว่าเอาให้จบ หาซื้อกระดาษก็ไม่ได้ปะโท
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ไปซื้อเกาเหลาเนื้อนะโอ้โห ร้านนี้ก็น่าจะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ อร่อยนะ พอแค่นี้2อย่างวันนี้ นะฮะไปกลับบ้าน หากระดาษไม่ได้ บ้าบอเดี๋ยวต้องไปเข้าไปเอาที่ออฟฟิศนะฮะเดี๋ยวขอเข้าไปที่ คอนโดก่อนละกันไป มาที่ออฟฟิศอีกแล้วนะครับมาห้างนี่ซูเปอร์มาร์เก็ต เห็นไหม เห็นคนไหม แฮ่คนมาซูเปอร์เพียบเลยแต่ต่างกันเลยนะนี่ซูเปอร์เห็นไหม นะมีคนเพียบเลยปึ๊บ ดูด้านนี้ ปิดเลยนะฮะ ช่างแตกต่างซะเหลือเกินคือซูเปอร์มาร์เก็ตมันต้องเปิดอยู่แล้วครับเพราะว่า คนต้องกินต้องใช้นะฮะแต่คือว่า ส่วนอื่น ในห้างต้องปิดหมดครับผม ไม่สนใจว่าใครจะเป็นยังไงในเมื่อ ตัวเลขมันเยอะก็ต้องปิด ไม่สนใจ ว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไง นะ เอาที่ กูต้องได้อย่างเดียวกูต้อง มีผลประโยชน์อย่างเดียวไม่สนใจว่าประชาชนจะเป็นยังไง ไม่ว่าเป็นธุรกิจ หรือจะเป็น ยารักษาโรค ทุกเม็ดครับ แดกทุกเม็ด บ่นแม่งเข้าไป บ่นไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ตายไปพวกมึงก็เอา อะไรไปไม่ได้ นะมีคนด่าผมในคอมเมนต์น่ะไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะแต่คนส่วนใหญ่ เขาเดือดร้อน คนส่วนใหญ่ เขาไม่รู้อีโนอีเน่ ต้องมาตายอยู่บ้าน แย่มาก เดี๋ยวไปเอาของที่ร้านก่อนนะครับผม นะ อุปกรณ์ ทำคลิป <laughs> แล้วก็ของขายด้วยนะครับแป๊บหนึ่งขออนุญาตไปเอาก่อนเดินใกล้จะถึงแล้ว วันนี้อากาศไม่ดีเลย ขออนุญาต จัดแจงอุปกรณ์ของก่อนนะครับผม สิ่งที่จะต้องเอาไปก็คือมีขากล้อง มีไฟเปลี่ยนสีนะครับผม นะแท่นหมุนนะฮะ แท่นฉากนะครับ นี่ ที่เฮียซื้อไว้นะครับอันนี้แหละ แล้วก็กระดาษขาวนะฮะอันเนี้ยก็ประมาณนี้แหละครับผมนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่ะไปเจอกันที่บ้านแล้วกันนั่งทำอะไรนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวจะประกอบแล้ว กลับมาจากออฟฟิศแล้วนะครับไปเอาของมาเมื่อกี้นี้ตอนนี้เฮียก็จะทำการวันนี้จะประกอบตัวไนติงเกลแล้วนะครับผมก็เอามาถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นถ่ายนู่นใช้เวลาประกอบพอสมควรเลยนะฮะวันนี้ Vlog Diary ก็เฮียไม่ได้ออกไปไหนมากมายนะครับออกไป หาอุปกรณ์หากระดาษอะไรเงี้ยแต่คือว่า หาไม่ได้เลยนะฮะก็เลยไปเอาของจากออฟฟิศอ่ะวันนี้ ช่วง ตอนนี้ก็ บ่ายแก่ๆแล้วขออนุญาตไปประกอบกัน Vlog Diary วันนี้เฮียก็นั่งทำประกอบตัว NightingaleHG นี่แหละครับผมแล้วก็คลิปรีวิวก็เดี๋ยวเฮียจะปล่อยอีกทีหนึ่งก็อาจจะเป็นวันอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตไปประกอบก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยมาว่ากัน ลุย
2 hours later.
โอ้วิคนเบาๆหน่อยดี เอา โอ้โห คนเบาๆหน่อยดี โอ้โห เออ เอา <coughs> ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่ง แล้ว ประกอบไนติงเกล ใกล้เสร็จแล้วครับผมแต่คือว่าเฮียประกอบช้าเพราะว่าเฮียต้องถ่ายคลิปด้วย ก็เลยใช้เวลาตั้งแต่เย็นๆน่ะ จนแบบ 6-7 ชั่วโมงคือถ่ายประกอบ ถ่ายประกอบถ่ายประกอบอะไรเงี้ยนะฮะก็หิวข้าว เพิ่งกินข้าวมื้อที่2เองนะฮะ ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ ประกอบให้เสร็จแล้วก็นอนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะก็หมดไปอีก1วันครับผมแล้วก็ไนติงเกลเฮ้ยตัวนี้นะเฮียบอกได้เลยว่าเฮ้ยดีว่ะ มีความรู้สึกว่าดีกว่าตัว1:100มันมีความ detail มันดีกว่านิดนึงนะ มันอาจจะไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวเฮียจะมาเปรียบเทียบให้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เอามาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะวันนี้ ขอพักผ่อนกินข้าวนะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะจ๊ะไปแล้วครับผมพรุ่งนี้เจอกัน กินข้าวต่อ
Tomorrow.
อ้อยทุกคน Good morning วันอาทิตย์นี่ครับผมประกอบเสร็จแล้วสำหรับ Nightingale นะครับผมเฮียยังไม่ได้ประกอบเข้าเป็น ตัวมันทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง รีวิว ทีละส่วนทีละส่วนนะฮะก็ ตัวนี้นะบอกไว้ก่อนเลยเฮ้ยดีว่ะ ชอบมากกว่าตัว1:100อีก เฮียว่าตัวนี้น่าจะขายดีเฮียว่าตัวนี้น่าจะคนเอาไปทำสีเยอะเพราะมันไม่ใหญ่เกินไปแต่คือว่ารายละเอียดถ้าเกิด spoil ให้ดูนิดนึงก็คือว่า เฮียว่าถ้าเกิด เราไม่ได้ติดเรื่องอะไรมากนะเฮียว่า ดูสวยกว่ามันดูลงตัวกว่าอะไรประมาณนี้นะอย่างไอตัวเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันดูสวยกว่าไอตัวอันใหญ่นะเพราะอันใหญ่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเล็กนิดเดียวกันแล้วมันแบบมันดูแบบจัดเรียงไม่สวยอะไรประมาณเนี้ยนะวันนี้วันอาทิตย์ก็ฟ้ามืดครึมๆนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างยอดผู้ติดเชื้อ ไม่ได้ลดลงเลยไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนะก็ อย่างว่าครับผมเราต้องเข้าใจว่าสายพันธุ์เนี้ยมันรุนแรงกว่าแต่คือว่ามันน่าที่จะต้อง พูดไปกันเท่านั้นวัคซีนดีๆมันมีแต่มันไม่มีในประเทศไทยไง <laughs> อ่ะโอเคนะขออนุญาต ทำคลิปต่อนะเนี่ยสวยนะเฮียจะบอกได้เลยว่าตัวนี้สวยไม่รู้ว่ามันจะหายาก เขาเรียกว่าอะไรมันถูกตัดออเดอร์ไปด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เฮียคิดว่า เอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าเฮียว่าของน่าจะขาดแล้วล่ะนะฮะก็ <coughs> วันอาทิตย์เดี๋ยวทำอะไรก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูวันนี้ก็นั่งทำคลิปอีกทีเพราะอยากจะปล่อยเร็วๆเหมือนกันแต่คือว่าคลิปนี้ตัวนี้เฮียอยากให้มันแบบ ดูรายละเอียดดี detail ดีวิดีโอออกมาดีคือมีการปรับเปลี่ยนกัน นำเสนอนิดนึงนะฮะก็เลย ลองทำดูนะฮะ ก็คลิปหนึ่งเนี่ยน่าจะใช้การถ่ายเนี่ย โดยรวมแล้ว เกือบ100 กว่ากิกเลยคือคอมพิวเตอร์แทบจะเอาไม่ไหวเลยอ่ะขออนุญาตไปทำก่อนนะครับผมเจอกันนะวันนี้ตื่นสายด้วย <laughs> เป็นไงกันบ้างนะทุกคนวันอาทิตย์ไปไหนกันบ้างไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไม่ได้นี่หว่านะ วันนี้วันเกิดใคร Happy Birthday เลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ Have a good day ครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งจ้ะ หิวข้าวยัง
A few moments later.
4 โมงแล้วนะครับผม ยังไม่ได้กินข้าวเลย มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยนะ เนื้ออร่อยมากเลยทุกคนฝนมันตก เพิ่งหยุดก็เลยได้ออกมาซื้อ ไม่ได้ออกไปไหนนะวันนี้จะทำGUNPLAไอตัวไนติงเกลให้เสร็จ ก็คือว่า เมื่อกี้นั่งตัดเส้นไปโอ้โห คุยกับอ๋องไปด้วยชั่วโมงหนึ่งอ่ะ โอ้ก็จริงๆแล้วเส้นมันไม่ได้เยอะแต่คือว่าเฮียใช้ปากกา ก็ง่ายๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปกินแล้วก็ไปทำงานต่อนะฮะ ก็เดี๋ยวสักประมาณเดี๋ยวจะจบคลิป แล้วก็ตัดให้ทุกคนได้ดูก็เป็นเสาร์อาทิตย์รวมกันเลยนะฮะก็ ทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผม นั่งประกอบกันพาอยู่บ้านปะ ฝนตกอากาศดีนะไม่มีแดดนะ เฮียก็นั่งทำนี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยวันนี้ อ่ะโอเคขออนุญาตไปทำ ก๋วยเตี๋ยวกินข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกัน นะฮะ
A few inches later.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ได้ผลไม้เรียบร้อยแล้วนะฮะกลับบ้านออกมาซื้อแป๊บเดียวเนี่ยแหละนะข้าวเดี๋ยวโทรสั่งเอานะครับผมนะฮะ ไป นี่จริงๆตลาด แถวบ้านผมก็แค่ออกมาแค่หน้าปากซอยก็เจอแล้วนะฮะ ก็ได้สาลี่กล่องนึงแล้วก็ อะไรนะ แตงโมแล้วก็น้ำส้มนะ ก็กินแค่นี้ตอนนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดจะให้ดีนะ น้ำส้มคั้นหรือวิตามินซีอ่ะกินเยอะๆเลย นะกินเยอะๆเลยเพื่อที่จะ มีภูมิ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดหรือจะเป็นโรค อะไรก็แล้วแต่วิตามินซีเนี่ยมันช่วยนิดนึงนะเสริมภูมิอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน วันนี้ Vlog Diary พอแค่นี้ก่อนละกันตอนนี้ 5-6 โมงแล้วเดี๋ยวเฮียตัดคลิปลงให้แล้วก็Nightingale นะครับผมพรุ่งนี้ก็น่าจะได้โพสต์แต่คือว่าเฮียอย่างที่บอกไปคือจะปรับปรุงในเรื่องของการ รีวิวนะฮะแล้วแต่คลิปแล้วแต่คลิปแล้วแต่ตัวนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวหนึ่งอาจจะต้องถ่ายอีกแบบหนึ่งคือก็พยายามปรับปรุงเพื่อให้ทุกคน ไม่เบื่อนะครับผมก็พยายามปรับปรุงไปได้หลายๆแนวถ้าคนชอบดูแบบไหนก็พยายามปรับปรุงให้แต่คือว่าก็ยังเน้นความเป็นตัวของเฮียเองอยู่นะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับใครเกิดวันนี้ก็ Happy Birthday ด้วยนะครับผมมีความสุขทุกคนมากๆนะครับผมปราศจากโรคนะครับขอให้ มีเงินมีทองอ่ะเพราะว่าจริงๆตอนนี้กักตัวทุกคนก็ไม่มีรายได้นะฮะแต่ก็ เอาแค่ใจช่วยก็มีอะไรก็ inbox มาคุยกันได้ครับผมไปแล้วครับผม วันนี้ bye bye สวัสดีครับ
Pas de soleil.